จารึกวัดศรีธาตุประมัญชา หรือจารึกสถาปนาสีมา จากการค้นคว้าจารึกในประเทศไทย ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน ชื่อจารึก จารึกสถาปนาสีมา ชื่อจารึกแบบอื่นๆ จารึกวัดศรีธาตุประมัญชา ศิลาจารึกขอนแก่น 2 เลขที่ขก2 อักษรที่จารึกหลังปัลลวะ พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 14 ภาษาสันสกฤต จำนวนด้านหนึ่งด้านมี 2 บรรทัด ศิลาประเภทหินทรายสีเทา ลักษณะเสากลม ขนาดวัตถุยาว 116 เซนติเมตร โดยรอบ 162 เซนติเมตร ศูนย์กลาง 53 เซนติเมตร ข้อความในจารึก
พระเถระรูปใดเป็นผู้อันพราหมณ์เป็นต้นบูชาแล้ว พระเถระรูปนั้นพร้อมด้วยพระภิกษุทั้งหลาย ได้สถาปนาศิลานี้ให้เป็นสีมา สีมานี้อันสงฆ์สมมุติดีแล้ว ได้สำเร็จในวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 5 แห่งวิสิตกาล ในปีแห่งความสดใส
ผู้อ่านและผู้แปลอาจารย์ชเอมแก้วคล้าย พ.ศ. 2529 ผู้ตรวจกองหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร พ.ศ. 2529 ข้อมูลความรู้ต่างๆ ได้มาจากฐานข้อมูลจารึกในประเทศไทย และสำนักหอสมุดแห่งชาติ และมูลนิธิเล็กประไพวิริยพันธ์ และข้อมูลของอาจารย์วลัยลักษณ์ทรงศิริ ผู้จัดทำขอขอบพระคุณข้อมูลทุกภาคส่วนนะครับ ที่ได้นำมาจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ ขอบคุณมากๆครับ เมื่อทราบข้อมูลคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลโดยละเอียดกันเลยนะครับ ตามผมมาครับ จารึกหลักนี้แต่เดิมใช้ชื่อว่าศิลาจารึกปราสาทหินพิมาย ทั้งนี้เนื่องจากเมื่อแรกพบศิลาจารึกหลักนี้ เก็บอยู่ในบริเวณปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา ต่อมาระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2518 เจ้าหน้าที่หอสมุดแห่งชาติได้สำรวจพบศิลาจารึกในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น ใช้ชื่อว่าศิลาจารึกขอนแก่น เลขที่ขก2ซึ่งเป็นศิลาจารึกหลักเดียวกันกับศิลาจารึกปราสาทหินพิมายดังกล่าวข้างต้น อีกทั้งได้ทราบว่าแต่เดิมได้พบศิลาจารึกหลักนี้ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ และได้เคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาไว้ที่ปราสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา ภายหลังเมื่อตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นขึ้นแล้ว จึงได้นำมาตั้งแสดงไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น ต่อมาปีพ.ศ. 2529 หอสมุดแห่งชาติได้พิจารณาเปลี่ยนชื่อเป็นศิลาจารึกสถาปนาสีมา แต่ยังคงเลขที่ไว้ตามเดิมคือขก2อย่างไรก็ดีปรากฏข้อมูลใหม่ในหนังสือนำชมใบเสมาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นฉบับปี 2552 หน้า 46 ระบุว่า จากการตรวจสอบข้อมูลที่กลุ่มหนังสือตัวเขียนและจารึกสำนักหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากร บันทึกไว้ว่าหน่วยศิลปากรที่ 7 ขอนแก่นได้ส่งสำเนาจารึกหลักนี้มาให้อ่านเมื่อปีพ.ศ. 2505 และพ.ศ. 2509 โดยให้ระบุข้อมูลว่าได้เคลื่อนย้ายมาจากวัดศรีธาตุประมัญชา ตำบลจำปีจังหวัดอุดรธานี เนื่องจากบริเวณดังกล่าวจะถูกน้ำท่วม ต่อมามีบันทึกว่าจารึกหลักนี้ถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาที่ปราสาทหินพิมาย และที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ จากนั้นจึงถูกเคลื่อนย้ายมาเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นตามลำดับ ดังนั้นสถานที่ที่พบจารึกหลักนี้ในเบื้องแรกจึงน่าจะเป็นวัดศรีธาตุประมัญชา ตำบลจำปีจังหวัดอุดรธานีดังกล่าว พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ที่ถนนหลังศูนย์ราชการ ตำบลในเมือง เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2510 เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมสงวนรักษาและจัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ ซึ่งเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ต่อมาพ.ศ. 2511 ถึง พ.ศ. 2512 ได้รับงบประมาณจัดซื้อคุรุภัณฑ์และก่อสร้างอาคาร พ.ศ. 2515 ดำเนินการจัดแสดงแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2515 โรงเก็บใบเสมาจัดแสดงใบเสมา ใบเสมาศิลาจารึก ชิ้นส่วนประติมากรรมหินทราย และส่วนประกอบสถาปัตยกรรมหินทราย ที่พบในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และจัดแสดงกลุ่มใบเสมาที่ได้มาจากการสำรวจและขุดค้นในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภายนอกอาคารจัดแสดง วัดศรีธาตุประมัญฌา บ้านหนองแวง ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี สิ่งสำคัญที่ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากร 1. พระธาตุเจดีย์ 2. อุโบสถหรือสิม ประวัติสังเขป เดิมเป็นวัดร้าง ต่อมาในปีพ.ศ. 2458 ราษฎรจากบ้านพันลำ ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานและหักร้างถางพง ได้พบเนินดินร้าง ซึ่งมีพระธาตุและเสมาหินสลักเป็นรูปดอกบัว ปักเรียงรายอยู่โดยรอบ บนใบเสมายังมีอักษรโบราณจารึกไว้สองแถว ต่อมาในปีพ.ศ. 2462 มีพระภิกษุจากบ้านท่าคันโทได้ธุดงค์มาพบวัดร้างนี้ จึงได้อยู่จำพรรษา ภายหลังชาวบ้านจึงช่วยกันบูรณปฏิสังขรณ์และสร้างวัดขึ้นใหม่ ได้สร้างพระอุโบสถหลังแรกขึ้นในปีพ.ศ. 2468 ลักษณะรูปแบบศิลปกรรม พระธาตุเจดีย์ก่อด้วยอิฐสอดิน รูปทรงสี่เหลี่ยม ฐานล่างเป็นฐานกึ่งฐานบัว ซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไป ถัดจากฐานบัวขึ้นไปเป็นองค์ระฆัง ลักษณะศิลปกรรมแบบล้านช้าง สันนิษฐานว่า รูปแบบที่สมบูรณ์ของพระธาตุน่าจะคล้ายคลึงกับพระธาตุอิงฮัง ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งมีส่วนเรือนธาตุเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยมีเรือนธาตุสามชั้น ซ้อนกันลดหลั่นกัน ส่วนยอดเป็นดอกบัวตูม อายุสมัยราวพุทธศตวรรษที่ 23 ถึง 24 สมัยวัฒนธรรมล้านช้าง โบราณสถานเป็นศาสนสถานในพระพุทธศาสนา ลักษณะการใช้งานในปัจจุบันเป็นที่เคารพสักการะของท้องถิ่น สิมอีสานรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่ออิฐสอปูน กว้าง 8 เมตร ยาว 12 เมตร สูง 3 เมตร มีผนังกั้นสี่ด้าน หลังคาชั้นเดียวเจาะเป็นประตูสามช่อง ผนังด้านหลังพระประธานปิดทึบ มีพุทธรูปไม้และพุทธรูปหินทรายวางไว้รอบพระประธาน ศิลาจารึกปราสาทหินพิมายในอดีต เมื่อปี พ.ศ. 2529 หอสมุดแห่งชาติได้เปลี่ยนชื่อเป็นศิลาจารึกสถาปนาสีมา ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ข้อสรุปสถานที่ค้นพบจารึกหลักนี้ พบที่วัดศรีธาตุประมัญฌา ตำบลจำปี จังหวัดอุดรธานี บริเวณดังกล่าวจะถูกน้ำท่วม จึงถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาที่ปราสาทหินพิมาย และที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จากนั้นจึงถูกเคลื่อนย้ายมาเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติขอนแก่นตามลำดับ จบแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผู้จัดทำครับ ขอบพระคุณมากครับผม